สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโรคหัดในปี 2025 นะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัดนะครับ ซึ่งเขาก็มีการเขียนบทความขึ้นมานะครับ ใช้ชื่อว่า measle 2025 นะครับ ลงวารสาร New England Journal ปี 2025 นี้เองนะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่น่าสนใจในการที่คนทั่วไปรู้เกี่ยวกับอาการของโรคแล้วก็การดูแลตัวเองนะครับ แล้วโรคนี้เนี่ยมักจะเจอบ่อยในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่นะครับ แต่ถ้าผู้ใหญ่เป็นเนี่ยก็จะเป็นรุนแรงได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ถามว่าโรคหัดคืออะไรนะครับโรคหัดเนี่ยมันก็เป็นโรคติดเชื้อชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสนะครับ แล้วมีความรุนแรงแล้วเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญทั่วโลกเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันติดต่อได้ง่ายมากนะครับ ไวรัสหัดเนี่ยมันมีชื่อของมันอยู่นะครับ มันอยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่าพารามิกโซไวรัสนะครับ แล้วก็การแพร่เชื้อของมันเนี่ยเขาก็ทำการทดลองมาว่าถ้ามีคนหนึ่งเป็น หัดแล้วจะกระจายไปคนที่ยังไม่มีภูมิเนี่ยได้กี่คนเนี่ยเขาบอกกระจาย 1 คนจะกระจายไปได้อีก 12-18 คนเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นโรคที่การกระจายได้เร็วมาก ถ้าโรงเรียนไหนมีเด็กเป็นหัดในห้องเนี่ยต้องระวังเลยนะครับ แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยพบว่าโรคหัดเนี่ยมันแพร่กระจายได้เร็วกว่าสมัยก่อนมากนะครับ อัตราการฉีดวัคซีนเนี่ยมันลดลงนะครับ หลายคนเนี่ยก็ลังเลว่าจะฉีดทำไมมันไม่เห็นมีโรคหัดเลย แล้วฉีดอันตรายหรือเปล่าก็เลยไม่ฉีดใช่ไหมครับ มันก็เลยมีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ในปี 2024 เนี่ยก็มีการติดเชื้อยืนยันได้ 300,000 กว่าคนนะครับ แล้วปี 2025 ก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหัดเนี่ยมันเป็นโรคที่ป้องกันได้นะครับ แต่ถ้าติดเชื้อเนี่ยมันมีผลแทรกซ้อนเยอะนะครับ ซึ่งการกระจายของโรคหัดเนี่ยเวลาเราติดต่อเนี่ยมันก็ติดต่อทางละอองฝอย เช่นไอจามพูดใกล้ๆกันเนี่ย เพราะนั้นเด็กเล็กๆเนี่ยไปเรียนอนุบาลด้วยกันเนี่ยพูดด้วยกันสัมผัสมือด้วยกันอย่างเงี้ย พวกนี้มันติดง่ายมากเลยนะครับ แล้วได้รับเชื้อโรคมาเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นทันทีนะครับ มันจะอาศัยที่เรียกว่าระยะฟักตัวคือตั้งแต่สัมผัสเชื้อโรคจนถึงเกิดโรคเนี่ย มีอาการเนี่ยประมาณ 10-14 วันนะครับ โดยเฉลี่ยก็คือ อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ได้เลยนะครับ แต่บางคนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือว่าช้ากว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วที่สำคัญคือเราสามารถแพร่เชื้อได้ 4 วันก่อนถึง 4 วันหลังจากที่มีผื่นขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าเพราะนั้นถ้าเกิดผื่นยังไม่ขึ้นบางทีเราคิดว่าเป็นไข้อะไรนิดหน่อยเงี้ยไม่รู้ใช่ไหมครับ อันนั้นก็แพร่กระจายไปคนอื่นแล้ว อันนี้คือความสำคัญของโรคหัดนะครับ โรคหัดเนี่ยนอกจากเราจะเข้าใจว่ามันมีผื่นแล้วเนี่ยมันยังมีอาการสำคัญนะครับที่เรียกว่า 3C นะครับ ซึ่ง 3C ที่ว่าก็คือ มาจาก cough coryza และ conjunctivitis นะครับ ก็คือมีการไอ ตาแดงใช่ไหมครับ แล้วก็มีน้ำมูกใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญของโรคหัดเลยนะครับ ซึ่ง อาการเริ่มต้นของโรคหัดนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือ 10-14 วันใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอาการนำนะครับซึ่ง 3C ที่ว่านะครับ 3C ที่ว่าก็คือ cough ก็คือไอ coryza ก็คือน้ำมูกไหล conjunctivitis ก็คือตาแดงนะครับอันนี้เป็นอาการสำคัญเลยนะครับที่เหลือเนี่ยคืออาจจะมีไข้สูงมีเบื่ออาหารได้แล้วก็เวลาไปหาหมอเนี่ยคุณหมอเขาจะให้อ้าปากและดูในกระพุ้งแก้มนะครับซึ่งอันนี้เป็นภาพเนี่ยที่เห็นจุดขาวๆขาวๆเนี่ยเราเรียกว่า Koplik spot นะครับซึ่งมันเป็นผื่นที่จะเกิดขึ้นได้นะเฉพาะโรคหัดเลยนะครับประมาณ 1-2 วันก่อนผื่นขึ้นแล้วก็คงอยู่ 1-2 วันหลังผื่นขึ้นนะครับเพราะถ้างั้นมาหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยบางทีคุณหมอจะตรวจไม่เจอแล้วนะครับผื่นอันนี้ช่วยบอกเราว่าเป็นโรคหัดนะครับอันนี้คืออาการเริ่มต้นของคนเป็นโรคหัดนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผื่นหัดและอาการอื่นๆเนี่ยยังมีลักษณะเฉพาะที่สำคัญนะครับเช่นผื่นเนี่ยก็จะเป็นที่ใบหน้าก่อนนะครับแล้วก็จะค่อยๆลามมาหลังหูขมับแล้วก็ค่อยๆลามลงสู่ลำตัวต้นแขนต้นขานะครับผื่นมันจะไล่จากหัวลงมาข้างล่างนะครับลักษณะผื่นก็จะเห็นอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับเป็นผื่นแดงนูนๆนะครับแล้วก็ขนาดเล็กบางที่อาจจะรวมกันเป็นปื้นใหญ่อันนี้เกิดขึ้นได้ผื่นจะอยู่ประมาณ 5-7 วันก่อนจะค่อยๆจางหายไปนะครับอาจจะมีคราบสีน้ำตาลและขุยตามมานะครับอาการอื่นๆที่พบก็คือไข้ใช่ไหมครับท้องเสียปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองโตได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นอาการของโรคหัดที่เกิดขึ้นถ้าใครมีลูกอยู่ที่บ้านแล้วมีอาการแบบนี้ต้องสงสัยโรคหัดเลยนะครับ และสิ่งสำคัญก็คือว่าโรคหัดเนี่ยมันมีเกิดผลแทรกซ้อนได้นะครับซึ่งผลแทรกซ้อนตรงนี้ทำให้โรคหัดเสียชีวิตนั่นเองนะครับเช่นมีเรื่องของปอดอักเสบนะครับเป็นเหตุหลักเลยนะครับของการเสียชีวิตของโรคหัดนะครับมีสมองอักเสบพบได้1ในพันนะครับอันนี้ก็เสียชีวิตได้ถึง 20% นะครับมีหูอักเสบพบได้ประมาณ 7-9% นะครับแล้วหูอักเสบเนี่ยอาจจะทำไปถึงหูหนวกได้เลยนะครับอันนี้คืออันตรายของมัน ตาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีตาอักเสบมีกระจกตาอักเสบเนี่ยแล้วเรารักษาไม่ดีเนี่ยอาจจะมีตาบอดได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยมันอ่อนแอลงชั่วคราวนะครับอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคอื่นๆได้ง่าย เพราะนั้นจะเห็นว่าโรคหัดเนี่ยมันฟังดูมันน่ากลัวนะครับถ้ามันมีผลแทรกซ้อนเนี่ยมันจะน่ากลัวมากเลยเป็นปอดอักเสบเป็นโรคทางสมองหูหนวกตาบอดเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะนั้นการวินิจฉัยโรคหัดที่สำคัญที่เราจะใช้นะครับก็คืออาการทางคลินิกถ้าสมมติเรา พบเห็นว่าลูกเรามีตาแดงไอเยอะมีน้ำมูกนะครับอันนี้ต้องระวังเลยนะว่าอาจจะเป็นโรคหัดได้นะครับ คุณไปโรงพยาบาลคุณหมออาจจะตรวจเลือดดูแอนติบอดีนะครับเช่นพวก IgM IgG ใช่ไหมครับยืนยันการวินิจฉัยโรคนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเก็บตัวอย่างทางเดินหายใจทางปัสสาวะเพื่อตรวจหาสารพันธุกรรมของไวรัสได้นะครับแล้วคุณหมอก็จะแยกโรคอื่นๆด้วยว่ามันเป็น หัดเยอรมันเป็นโรคคาวาซากิหรือเป็นพวกอาการแพ้ยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นผื่นอิสุอิสัยเปล่าอะไรเงี้ยคุณหมอก็จะแยกโรคให้นะครับเพราะนั้นการวินิจฉัยโรคหัดเนี่ยก็ควรจะต้องไปพบหมอนะครับถ้าลูกมีไข้และมีผื่นออกผิดปกตินะครับ สิ่งสำคัญคือการดูแลตัวเองเมื่อเป็นหัดนะครับเพราะพอลูกเป็นหัดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะให้อยู่บ้านใช่ไหมครับ ให้อยู่บ้านซึ่งพออยู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนดูแลลูกใช่ไหมครับโรคหัดเนี่ยไม่ได้มียารักษาโรคเฉพาะนะครับการดูแลหลักๆจะเป็นการดูแลตามอาการอยู่ที่บ้านนะครับสิ่งสำคัญคือต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูสู้กับเชื้อโรคใช่ไหมครับอันที่2คือดื่มน้ำมากๆเพื่อป้องกันภาวะการขาดน้ำนะครับโดยเฉพาะไข้อาจจะสูงหรือบางคนมีท้องเสียร่วมด้วยได้ก็ต้องทานน้ำทดแทนให้เพียงพอนะครับมีการลดไข้นะครับก็คือใช้ยาพาราเซตามอลตามคำแนะนำของคุณหมอนะครับแล้วก็เช็ดตัวลดไข้นะครับได้การดูแลตานะครับถ้าเกิดว่ามีตาแดงเนี่ยควรจะทำความสะอาดตาให้ดีนะครับเพราะพวกนี้เนี่ยทำให้ตาบอดได้ใช่ไหมครับหลีกเลี่ยงแสงจ้าในช่วงนั้น ถ้าจะพบแพทย์เนี่ยก็คือควรจะพากลับมาพบหมอนะครับถ้าไข้สูงมาก39องศาขึ้นไปไม่ตอบสนองต่อการให้ยาลดไข้เช็ดตัวนะครับ มีหายใจลำบากหรือปอดอักเสบเกิดขึ้นแล้วก็มีอาการชักหรือสับสนขึ้นมาเนี่ยพวกนี้อันตรายมากนะครับควรจะรีบพามาโรงพยาบาลนะครับ มีการศึกษาถึงวิตามิน A ในโรคหัดด้วยนะครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าวิตามินมันช่วย โรคหัดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันมีการศึกษานี้จริงๆนะครับเขาบอกว่าวิตามิน A เนี่ยมันลดความรุนแรงของโรคหัดได้นะครับแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้นะครับเพราะว่าวิตามิน A เนี่ยมันจะไปเสริมเกี่ยวกับพวกระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะครับแล้วก็ลดความแทรกซ้อนภาวะแทรกซ้อนทางตาที่เกิดขึ้นได้ เขามีการศึกษามาแล้วว่าลดการเสียชีวิตได้ประมาณ 34-50% ในกลุ่มประเทศที่มีรายได้น้อยและปานกลางนะครับองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็เลยแนะนำให้วิตามิน A แก่ผู้ป่วยหัดทุกรายนะครับโดยเฉพาะคนที่ขาดวิตามิน A อยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะมีขนาดให้ระหว่างกลุ่มอายุน้อยกว่า6เดือน 6-11 เดือนมากกว่า12 เดือนนะครับแต่ถ้าในผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้มีข้อมูลนะครับก็เลยไม่ได้ให้ในผู้ใหญ่นะครับอันนี้ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอเด็กนะครับว่าเราอยู่ในกลุ่มที่ควรจะได้วิตามิน A ไหมนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือที่ต้องรู้อย่างหนึ่งคือวิตามิน A เนี่ยไม่ได้ป้องกันการเป็นโรคหัดนะไม่ได้บอกว่าต้องไปกินวิตามิน A จะได้ไม่เป็นหัดไม่ใช่นะครับแต่เราให้วิตามิน A เพื่อลดผลแทรกซ้อนในคนที่เป็นหัดไปแล้วนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ถ้าให้มากเกินไปของวิตามิน A ก็ไม่ดีนะครับอย่าไปซื้อทานเองนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือป้องกันไม่ให้เป็นหัดจะดีที่สุดนะครับ ซึ่งการป้องกันโรคหัดเนี่ยก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับมันได้ผลดีเกิน 95% เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย วัคซีนเนี่ยจริงๆเราแนะนำให้ฉีดนะครับมันเป็นวัคซีนบังคับของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับที่อยู่ในชื่อว่า MMR นะครับซึ่งพวกนี้จะมีหัดเยอรมันแล้วก็คางทูมผสมอยู่นะครับฉีดทั้งหมด2เข็มนะครับส่วนใหญ่ก็จะฉีดในช่วง9เดือนแล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือ 15-18 เดือนนะครับและเราฉีดเนี่ยก็คือหวังจะฉีดให้เยอะๆต้องให้ประชากรเนี่ยได้รับการฉีดเกิน 95% นะครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันของประเทศหรือแหล่งชุมชนนั้นๆนะครับ และคนที่ไม่เคยเป็นหัดเลยนะครับหรือว่าไม่เคยได้รับวัคซีนเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาในการฉีดวัคซีนก่อนเดินทางไปประเทศที่มีการระบาดของหัดนะครับเช่นคนต่างชาติจะมาเมืองไทยเนี่ยเขาก็ควรฉีดหัดนะครับเพราะบ้านเรามันก็มีหัดอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ มาตรการป้องกันอื่นๆที่สำคัญก็คือการล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำสะอาดนะครับมีการสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ใกล้ผู้ป่วยนะครับแล้วก็แยกผู้ป่วยและงดไปโรงเรียนหรือที่ทำงานจนกว่าจะหายดีนะครับก็คือผื่นยุบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังผื่นยุบเนี่ย4วันใช่ไหมครับลดการแพร่กระจายเชื้อนะครับอันนี้ก็คือเป็นการป้องกันโรคหัดนะครับโดยสรุปแล้วนะครับโรคหัดเนี่ยมันก็เป็นโรคติดต่อจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับมันมีความรุนแรงและสามารถแพร่กระจายได้ดีมากๆเลยนะครับคน1คนจะแพร่หัดไปให้คนอื่นได้ 12-18 คนนะครับอาจจะมีอาการไข้สูงไอ น้ำมูกไหลตาแดงนะครับซึ่งเราเรียกย่อๆว่าโรค 3C นะครับก็คือ cough coryza conjunctivitis ก็คือ ตาแดงไอน้ำมูกไหลนั่นเองนะครับแล้วมีจุดขาวๆที่เรียกว่าจุด Koplik spot อยู่ในกระพุ้งแก้มนะครับแล้วก็มีผื่นแดงนูนที่เริ่มจากศีรษะไล่ลงมาตามลำตัวแขนขาไปข้างล่างนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของโรคหัดภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญคือปอดอักเสบทำให้ตายมากที่สุดนะครับทำให้สมองอักเสบได้ทำให้หูหนวกตาบอดได้นะครับแล้วก็ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเสื่อมลงชั่วคราวได้นะครับการดูแลที่สำคัญคือการดูแลตนเองที่บ้านดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอนะครับพักผ่อนให้เต็มที่ ใช้ยาพาราเซตามอลลดไข้แล้วก็พบแพทย์ถ้ามีอาการรุนแรงเช่นสับสนเพ้อไข้สูงเกิน39องศาเนี่ยควรจะมาพบหมอซ้ำนะครับการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับซึ่งได้ผลดีมากและเป็นวัคซีนบังคับในประเทศไทยครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ